ให้ทุกคนทำหน้านิ่งนะ แล้วก็ใครขำคนแรกก็แพ้ออกไปนะ สวัสดีค่ะ กลับมากับช่อง Life of Bow นะคะ วันนี้เรามาถ่ายคลิปกันที่สวนสยาม แต่ว่าระหว่างรอตากล้องอ่ะ เราจะมีเกมมาให้เล่นนะ เกมห้ามขำ ให้ทุกคนทำหน้านิ่งนะ แล้วก็ใครขำคนแรกก็แพ้ออกไปนะ ใครอยู่คนสุดท้ายจะได้รางวัลจากพ่อหลุยนะคะ พ่อหลุยจะให้รางวัลเท่าไหร่คะสองร้อยบาทจากพ่อหลุยอ่ะ หน้านิ่งนะ พร้อมยังคะ
พร้อมครับ พร้อมครับ
สามเอาให้หัวเราะก่อนจะหัวเราะก่อนไหมเอาหัวเราะให้มันก่อนไหม
สอง ไหน
เดี๋ยวผมจะทำหน้าล้อเลียนเด็กแล้วดูว่าใครจะมีความอดทนได้เยอะ
โอเคได้ได้
โอเค
ยิ้มก็ไม่ได้ ยิ้มมุมปากก็ไม่ได้ทำเสียงคิกคักคิกคักก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ โอเค พี่นิว พร้อมนะคะ
ครับผมพร้อมครับ
โอเค เด็กๆพร้อมนะคะสามสองหนึ่งไป ลืมตาด้วยลูก โอ้
อับดุลคนแรกเลย
โอเคอับดุลออกฮาริสออก
A few moments later.
อ้าวเหลือดาก้ากับมุสตาฟาดาก้าต้องมองด้วยลูกห้ามหลับตา
ต้องมองด้วยนะครับห้ามหลับตา
Five hours later.
นี่ยังไม่ได้จักกะจีนะ
เดี๋ยวไม่ยุติธรรมแกล้งดาก้าด้วย
นี่ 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 นี่ยังไม่ได้จักกะจีนะห้ามจับใช่ป่ะ
ห้ามจับดูดิใครสองคนนี้ใครจะยิ้มก่อนกัน ใครใครทำให้เพื่อนขำได้ได้ร้อยหนึ่ง
อ้าวเฮ้ย
ใครชนะได้สองร้อยอ่ะ daddy daddy ดูด้วยนะว่าใครทำให้เพื่อนขำได้
อ่ะตุยก่อนตุยมา ไม่ไหวครับ ตุยมาเล่าเรื่องตลกมาอันหนึ่ง
โอ้โหสองคนนี้กินกันไม่ลงเลยพี่นพ
กินกันไม่ลงห้ามขำได้เท่าไหร่นะ
กินกันไม่ลงนี่คือความหล่อหรือว่าอะไรครับแม่โบ
<laughs> ความความหล่อด้วยค่ะ
แต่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 ถ้าว่าแต่ถ้าคาริสไปนั่งกลางนี่กบหมดเลยนะ
โอ้ยใช่จริง
ตัวกบนะครับไม่ใช่ความหล่อ
สองร้อยได้ครับ
Two thousand years later.
สองชั่วโมงผ่านไป
อย่า
เสมอไหม
คนละร้อยเอาไหม
โอเคอ่ะเสมอคนละร้อย ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
อันนี้มุสตาฟาได้รางวัลร้อยหนึ่งวันนี้ใช่ไหมลูก ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ใครอยากเห็นมุสตาฟา กับอับดุลแล้วก็ดาก้าทุกคนมาถ่ายคลิปก็คอมเมนต์มาบอกเนอะแล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ออกมาโจะออกมาโกะออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย